ภูมิหนาวบ้าหานของกินเต็มเลย ปพสันฮาลโหจุกุคุณสักลายอะไรเออในทางเข้านะทางเข้าทางอันนี้ถนนสตรีทปะ ติดฟู้ดอ่ะอาหารเต็มเลย,<โด>ยคนคือขัดดีขนาดเลยอืม ทุกคนเราจะนอดลงลุมนี่ไปเนาะเราลงลุมอันนี้ไปลุมถนนเนาะเพราะฮะโคตรหนาวเลยรู้ว่มันเป็นทางลุม<า>งลงถไปล,<อ>ลุน,นส่งหยางสตีดมาเออหรือว่านี่มัาสง่งหยักสตีดเาเนี่ยม,มันไกลี่ยนะนายจ่าแมนข<อ>าดเนาะมีทางลอดถนนเท่าน,นี้มันไกลี่ยแล้วมันเปิดอันนี้มาเลยเลยเนายจ่แาแมนทำไมเขาบอกงามเลย รถแค่นี้มั้ยรถจะไปขึ้นแทนไดซไ้มป้าทอคนมากลนาดเลยโฆษณาเม่งเต็มเลยันอ้ไปุว่าจะไปเน้องามป่ะ ็นชุดไฮไลท์อ่ะทุกคนให้ถ่านจงอย่างสตีดเนี่อยากไปยาวบึ่งมาสมิอย่างเนี้ยหยางไปฮาวท้องแหมพอลเลยนี่ที่อยอีตัากนึง หนาวางาเนาดีลาใส่ไฟอรานจีนนะอลังการนะน่ราเป็นถนนคนย่างก็องงาได้มีแับมีสี่งเสียงว้าวมันใส่ไฟบอกงามเลยงามไปจนสุดสายตาออขนาดนี้ ไม่มีห้านขายปิย้งอีกอุ้ยหนาวทุกคนนี่เป็นสกอต์มิวเซียมนะครับไปเบิร์นกันในถนนจงอย่าง

圣 Sophia。买一个。嗯。七十八元一罐，三桶为止，罐子都破，就没有罐子拿，可以拿罐子自己装的。来吃可以带一罐。那干了四十元。

看一看，选一选，这边糖果。看一看，选一选，这边有成盒的，小一块可以看一看，选一选，尝一尝，免费试吃。这边单块几块钱，几块都能成，尝尝黑巧巴旦木的。经典坚果夹心的小一块可以看一看，选一选。

คือกอลบอลฮัซี้ออีกัสิบเก้าเอง่อง่สิบเก้าเเชียงไห้เรขายลายกวนนอกแล้วก็มเพ้อเชียงไายไม่ยังก่ออันนั้น นั่นนะฮะน่าอีสานจริงมันมันโบงามันโบไฟโบส่สีแบบนี้นน นใหญ่เาแรงนี้ต้องขี่เสกกับพลังงานตะกอนถล่มะลายต้บางท้านกับบทแซบเด้อแบบมีตะแป้งเอคอยมายวนใต้หวันแซบกว่าเป็นชสกอกวานะแซบวิสัยนะสือใ่นะนี่อนี้เป็นโบดวะน้ งามขนาดเลยเป็นน้ำแข็ง ขนมรัเซียนี่หลายขนาดเลยเคนโก้สิเคนโก้ตานั้นยาเราเปนโบมีเร่อะเดี๋ยวนี้เียปลาหรอกวันอ่ะโบแม่เนาะเด็กบาลรบมาเด็บาลมันหวานมนตอโแม่มันต้องเป็นถนนเข้าไปนะถ้าไม่เขียนเดบาลโบแม่นะ เป็นภาษารัสเซียป่ะไอนน <c oughs> ้นี้งามขนาดเลยมันมีต้นคริสต์มาสงามค่ะบเ <c oughs> ออ อันนี้มีเสียไม่เปนนเลี่ยนอะไรเลยไม่หรอโมเดินแมนโดลโน่ั้นสองเลยเต็งไ,ได้ไไดแคปซี่กับมีกินแคปซีเป่ะได้ข้างหน้าเนี่ยไม่หรอ โอ้งามขนาดขท่าไหลประสาทเลยมากเีฟซีก่ับมันมีตุ่มมาอีกแค่ตุ่มมาตัวเดียวนั่นแหละโวแมนแถวนี้เคายังโบเคยยางมาตอน่อางานีหละงามกง่ายดี องขนเลย้าเียวนไน้าไปกินข้าวกันร้อยน่ง้อยนงเลยทุกคนหัจาที่เขากินเคฟซแล้วเนาะขากระมาเราห้างตัวนี้เนาะทุกนตอรัเซียวะนี่ไม่มเป็นยนี่นะ้อยห้อยหหายานตรงนี้ม่ห้างไง ้คนหลายๆ now, now, หนาวนาวข้งข้างยังใครเดีอว้าว้าข้อนี้กันนะแถวนี้มีห้างเต็มเลยนะทุกคนนี่ก็เป็นห้างอีกเออร์ลพลาซา ไม่ฝีงไฟอืมอืเอาขาในกระใหญ่แล้วเนาะโลภัสา อ่างนี่อย่างคาวไตฟอกกว่างามขานาดเลย นแนะนำเลยทุกคนไปซื้อมาช้อปปิ้งซื้อเครื่องมีเครื่องมีของหลายไปนะทัอยางต่อที่ถนนจงหยางเนาะตอนนี้แปดบงเคืงแล้วเข้าไ,ไปนยังว่าภาคหนาวเลยหนึ่งทุกคน<ด>แล้วออกมาลุยหนาวต่อ คนหลายขนาดเลยอ้นี่ทุกคนอันนี้จริงถ้าต้องมารีวิวลยหลายนเนาะยัาเข้าไปเบิ่งน่า็นคนหลายและงามขนาดเลยงามเว้ยฮะ าบินกาหาบินอยู่ครับอนนั้นไม่ทดอกา လာကြကြပြီ။ဒီနေ့ဒီနေ့မှစပြောကြ วันนี้วันคืนมันพูดแต่คือคักดีเนาะจงยาเปลี่ยนตัวกับโรงแรมวันนี้นะหนาวแห้งแล้วทำไมปันร้าแต่มาเทิ่งอ่ะ น่าไปเบิร์กปิ้งเรงหรอดิซื้อนี่ปแปกิบน,นะเด้จับแท่นะั้นนีเป็นไม้เป็นไม้เด้เฮ้ยโ่เนี่ยอันนี้ด่บดีมือจับมีถุงใส่เห็ดิพอถุงแล้วใส่ด,ดี๋ยวมีถงุงนั่นที่อยู่ให้